มาไล่ขึ้นไปน้อยไล่ขึ้นไปลูกไป <coughs> ขึ้นไป ไปเลยไล่ขึ้นไปลูกไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป กลมดีมากเลยเสียงเล็กตัวนี้กลมดีสอทำดีนะ มีขัดมีหนุนนะสอ สุดยอดเลยเสียงเล็กตัวนี้ ขอบคุณพระเจ้าเลยสอ ใส่มันกลางโคกหินแห่นี่แหละ ไม่รู้อะไรวิ่งส้วนซ่านส้วนซ่านอยู่ เยี่ยมลูกเยี่ยมขอเสียงหน่อย33ขอเสียงหน่อยลูกเสียงเร็ว เร็ว เร็ว เสียง เร็วเสียงมา อะไรตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ สุดยอดเลย พ่อออกไปก่อนเดี๋ยว เลยไป นกตัวนี้มันร้ายนะสอ โยนคูขึ้น2-3 ครั้งตีตะไลใส่เลย เดี๋ยวพ่อออกไปก่อนเดี๋ยวก่อน เลยไปเลย เดี๋ยวก่อน มันร้ายนะสอมันร้ายโอ้ เป็นไงลูก กับพ่อเร็ว ตีตะไลใส่เลยสอ มันร้ายมาก เยี่ยมเลยลูกเอ้ย ลูกชายพ่อ หากิน บนที่ราบสูงเลยเราวันนี้ เขาเตะเหรอเตะตรงไหนเจ็บไหมลูก เขาดูก่อนเจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะ เดี๋ยวตามก่อน ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ผู้หมวดซอเขาไม่เจ็บหรอก33เขาหยาบเขามึนแล้ว ตั้งกล้องครับ หากินบนหน้าผานะสอมัน ครั้งแรกสอ